The sight of you sickens me, Earth Germ.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโฮคุก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ Universal Studios Florida นะคะ ซึ่งอยู่ที่ Orlando Florida ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะ ณ ตอนนั้นนะคะ เขามีอยู่ 2 park ด้วยกันคือ Universal Studios Florida แล้วก็ Universal Islands of Adventure นะคะ แต่ตอนนี้เขาเปิด park ที่ 3 แล้ว ซึ่งโฮคุก็พลาดไม่ได้ไปนะคะซึ่งชื่อว่าEpic Universe นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปก็มาบอกโฮคุด้วยนะว่าเป็นยังไง แต่ว่า 2 ที่นี้นะคะ Universal Studios Florida เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายโซนมาก ๆ เลยก็คือ Hollywood นะคะ Illuminations Minion Land New York San Francisco The Wizarding World of Harry Potter ซึ่งเป็นด้านของตรอกไดอากอนนะคะ World Expo Springfield USA Home of the Simpsons แล้วก็ DreamWorks Land นะคะ ส่วน Universal Islands of Adventure เนี่ยจะมี Marvel Superhero Island Toon Lagoon Skull Island Reign of Kong Jurassic Park The Wizarding World of Harry Potter ด้าน Hogsmeade นะคะ แล้วก็ The Lost Continent และสุดท้ายก็คือ Seuss Landing ค่ะ โอ้เหนื่อย แค่พูดยังเหนื่อยเลยโซนเขาเยอะมากนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น pop-up store ของ Wicked นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหนังเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ และภาค 2กำลังจะมาแล้วด้วยนะคะ ส่วนเวลา Meet and Greet กับเอลฟาบาแล้วก็กลินดาเนี่ย จะต้องดูอีกทีว่าเขาจะมากี่โมงอะไรยังไงวันไหนบ้าง เพราะว่าเขาจะมาเป็นรอบๆไปนะคะ เพราะตอนโฮคุไปอ่ะ ไม่มีค่ะ เสียดายมาก ส่วนเครื่องเล่นที่เราเล่นเป็นเครื่องแรกก็คือ E.T. Adventure นะคะ เป็นเครื่องเล่นที่เก่ามาก ใครรู้จักหนังเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าหนังเรื่องนี้เก่ามากนะคะ อาจจะเคยได้ยิน E.T. Phone Home อย่างนี้นะคะ ก็เครื่องนี้แหละค่ะ เป็นเครื่องที่เราจะขี่จักรยานลอยฟ้าไปกับ E.T. นะคะ สนุกมากชอบ ถึงแม้ว่าจะเก่าก็ตาม และนี่ก็คือ Mel's Drive In นะคะ เป็นร้านที่โฮคุชอบมากินเวลาไป Universal ทุกที่ในโลกเลยเขาจะมีร้านนี้อยู่ตรงกลางนะคะโฮคุชอบกินมิลเชคเขามากอร่อย อร่อยทุกรสเลย และนี่ก็คือ Transformers The Ride 3D นะคะ เป็นเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่งที่โฮคุชอบมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเครื่องเล่น 3D มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ Transformers เครื่องนี้มีที่สิงคโปร์ด้วยนะ
My vocally changed comrade here is Reconnaissance and Protection Specialist Bumblebee.
As loyal a friend as you shall ever hope to find.
And move to the furthest available seat. Supervise children, making sure that each child has their own seat on board evac.
แน่นอนว่าพอเป็นเครื่องเล่น 3D นะคะ เราก็ต้องหยิบแว่นตา3มิติไปด้วยนะคะ อย่าลืมหยิบเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นเราจะเห็นภาพซ้อนหมดเลยนะคะ ส่วนที่อยู่ข้างๆกันก็ชื่อว่า Hollywood Rip Ride Rockit นะคะ เฮ้ย แน่นอนไม่ได้แอมโมคุหรอกค่ะ เครื่องเล่นอย่างนี้บ้าเหรอ ใครจะขึ้นไป ปล่อยให้เขาเล่นไปค่ะ ส่วนเราก็เดินมาที่ Race Through New York starring Jimmy Fallon นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบดูรายการของ Jimmy Fallon เนี่ยก็น่าจะชอบเครื่องเล่นนี้ค่ะ เพราะว่าสนุกดีเป็น 3D อีกแล้ว แล้วก็เป็นแบบเหมือนกับว่าผจญภัยในนิวยอร์กนะคะ ขึ้นอวกาศลงน้ำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ สนุกดีค่ะ และนี่ก็คือปลาฉลามจอของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เครื่องเล่นไม่มีแล้ว เพราะว่าโดนเอาไปเป็นตรอกไดอะกอนหมดแล้วค่ะ และนี่ก็คือสถานี King's Cross ไม่เคยพูดได้ดีเลยนะคะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่แฮร์รี่พอตเตอร์ขึ้นนั่นเอง ชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4อยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือเฮดวิกขยับได้ที่ยูคุซื้อมาด้วยแพงมากค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาพูดกันว่าถ้าเกิดว่าไปเคาะประตูแล้วเขาจะเปิดออกมาดูนะคะ เขาคือใคร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคือใคร ก็แอบน่ากลัวนิดนึงเนาะ <laughs> และนี่ก็คือด้านในตรอกไดแอกอนนะคะ ซึ่งแบบอลังการสุดๆนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อก็ไม่เพิ่งอะนะนานแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องเล่นนะคะ ที่ชื่อว่า Harry Potter and the Escape from Gringotts นะคะ เราก็จะได้เข้าไปในธนาคาร Gringotts นะคะ แล้วก็เข้าไปอยู่ด้านในของธนาคาร ถ้าเกิดว่าใครดูหนังก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบเหมือน roller coaster เลยนะคะ ด้านใน
Where an assistant will prepare you for your first visit to the vault.
ด้านในเขาอลังการมาก แล้วก็มีของให้ดูเยอะแยะมากมายแถวยาวมากๆเลยค่ะ สุดยอด
I'm supposed to take you down to see the vaults.
และนี่ก็คือลิฟท์ที่พาเราลงไปด้านล่างนะคะ ซึ่งคิดว่าเขาคงไม่ได้พาลงไปจริงหรอกนะเนาะไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเหมือนจริงมากนะคะ แล้วแน่นอนว่าเป็นแบบ3มิติอีกแล้วค่ะ Universal เนี่ยขยันทำเครื่องเล่น3มิติมาก แต่ว่าของเขาก็ดีจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเครื่องเล่นแบบนี้ แบบโฮคุเนี่ยก็น่าจะชอบ แต่จริงๆเล่นหลายๆเครื่องอ่ะก็แอบเวียนหัวเหมือนกันนะ <laughs> มันก็จะมีความแบบ motion sickness นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่โอเคกับการแบบ motion sickness ก็อาจจะต้องเพลาๆนิดนึง และนี่ก็ออกมาด้านนอกเลยนะคะ ก็มีสถานที่ที่ให้ถ่ายรูปมากมายเลย โอ้โหชอบมากได้รูปมาบานเลยค่ะ ที่เห็นร้านข้างๆนี้นะคะ เป็นร้านที่สามารถซื้อบัตเตอร์เบียร์กินได้ค่ะ อร่อยมาก แล้วพอหันมาก็แบบ เอ๊ะ คนเขารออะไรกัน อ๋อ รอมังกรพ่นไฟค่ะ สบายใจแล้วได้ดูมังกรพ่นไฟ <laughs> และที่ขาดไม่ได้แน่นอนต้องมีน็อกเทิร์นนะคะตรอกน็อกเทิร์นที่แฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปผิดนั่นเองนะคะ ก็มีร้านขายของอยู่ในนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นแนวมืดๆเป็นแนวศาสตร์มืดหน่อยนะคะ ร้านขายของก็จะขายแนวแบบของที่เกี่ยวกับพวกที่เป็นพรรคพวกของลอร์ดวอลเดอมอร์นะคะอุ๊ยห้ามพูดชื่อปะเนี่ย และนี่นะคะเราก็กำลังจะข้ามไปนะคะด้วยรถไฟHogwarts Express นะคะ ซึ่งนี่ก็คือสถานี King's Cross นั่นเอง เรากำลังจะทะลุเข้าไปในชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4กันค่ะ บอกนิดนึงนะคะว่าการที่จะได้ข้ามรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันก็คือการข้ามไปอีก park หนึ่งนั่นเองนะคะ เราจะต้องซื้อบัตรที่เขาเรียกว่าบัตร Park to Park นะคะ ซึ่งก็คือเป็นบัตรที่สามารถเข้าได้2 park นั่นเอง ก็คือแพงค่ะ แต่ว่ายอม และต้องยอมซื้อ2รอบ2วันด้วยนะคะ เพราะว่าไปกับกลับ วิดีโอหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรถไฟเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะ ในที่สุดเราก็ข้ามมาถึงแล้วค่ะ นี่ก็คือWizarding World of Harry Potter ที่เป็นด้านของ Hogsmeade นั่นเองนะคะ เราก็มาถึงที่นี่แล้วก็มี Hogwarts คือแบบยิ่งใหญ่มากกูรักที่นี่มากนะคะ แน่นอนว่าเครื่องเล่นแรกที่เราเข้าก็คือ Harry Potter and the Forbidden Journey ที่เป็นเครื่องเล่นที่อยู่ใน Hogwarts ใช่ไหมออกเสียงถูกไหม Hogwarts ใช่ Hogwarts นั่นเองค่ะ โอ้ย ลิ้นพันไปหมดเลยรอบนี้ และนี่นะคะก็คือเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของโซนนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า Hagrid's Magical Creatures Motorbike Adventure นะคะ เป็นเครื่องเล่นที่แถวยาวมากโฮคุยอมต่อ 2 ชั่วโมง บอกเลยว่า ความกลัวก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าโฮคุยอม ยอมมากๆ เห็นเมื่อกี้นะคะ มันอาจจะดูช้าแต่จริงๆมันเร็วมากค่ะ และสนุกมาก ก็จะมีคนหนึ่งที่ได้เป็นคนขับนะคะ อีกคนหนึ่งจะได้นั่งข้างๆนะคะ เป็นที่นั่งข้างๆที่แฮร์รี่เป็นคนนั่งนั่นแหละ ก็โฮคุเป็นคนขับค่ะ ส่วนคุณแม่ที่ไปด้วยกันเป็นคนนั่งข้างนะคะ สนุกมาก อยากเล่นอีกแต่ต่อไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อย แล้วเราก็ออกมาที่ร้าน Ollivanders กันนะคะ มาเลือกไม้กายสิทธิ์กัน
Welcome to Ollivander's, makers of fine wands since 382 BC. I am the wand keeper, and here the wand chooses the wizard.
แน่นอนว่าครูไม่ถูกเลือกนะคะ เสียดายเอาไปกี่รอบก็ไม่เคยถูกเลือก ก็เลยมานั่งกินข้าวที่ Three Broomsticks หรือว่าร้านไม้กวาด3อันดีกว่าค่ะ อร่อยมาก แล้วต่อไปนะคะเราก็มาที่โซน Jurassic Park นะคะ ซึ่งอ้าวครูไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีแต่เครื่องเล่นเสียวๆน่ากลัวน่ากลัวสูงๆทั้งนั้นเลยครูไม่ไหว อย่างเช่นอันนี้ Jurassic Park River Adventure นะคะ เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งไม่เอาอีกเลย ปล่อยพวกเขาเล่นไปนะคะ เราเดินมาตรงนี้ดีกว่า ชื่อว่า Skull Island Reign of Kong นะคะ สนุกมาก มันเป็นแบบตอนแรกคุณนึกว่าน่ากลัว สรุปว่ามันเป็นการแบบนั่งรถเข้าไปผจญภัยในดินแดนของคองนะคะ ที่แบบว่าต่อสู้เพื่อเอาชนะสัตว์ประหลาดที่จะมากินเรา เขาน่ารักมากเขาคูเป็นเมนคิงคองเสมอมานะคะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องเล่นที่ดี ไม่ต้องใส่แว่นอะไรเลย แต่ว่าเป็นแบบภาพหน้าจอที่แบบว่าเสมือนจริงมากๆเลยเท่มาก และเราก็เดินมาที่โซน Toon Lagoon นะคะ ทุกอย่างจะเป็น comic strip หมดเลย น่ารักมากสีสันสดใส
Around now, all on the back side.
เครื่องเล่นก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ก็สดใสแหละ จริงๆก็สดใสแต่ว่าครูไม่เล่นนะ แต่มันก็มีเครื่องเล่นอื่นๆนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ครูอยู่ก็คือมันค่อนข้างมืดแล้ว ก็เลยแบบว่าช้อปปิ้งใดๆนะคะ เดินไปมันใหญ่มากจริงทุกคน แล้วกูก็เดินมาถึงโซนมาเวลค่ะ ก็เลยเข้าไปเล่น The Amazing Adventures of Spider-Man นะคะ ซึ่งแถวไม่มีเลยเพราะตอนนั้น park จะปิดแล้วนะคะ ที่ Universal เนี่ย ปิดเร็วเสมอมาไม่เหมือนดิสนีย์ที่จะปิดแบบ 4-5 ทุ่มตลอดนะคะ
I need more bullets! Make weapons!
แล้วครูก็เดินมาจะหยิบแว่นตานะคะ แล้วก็เอ๊ะ เอ้าแว่นไปไหนอะแต่ก็ยังมีคนขึ้นดูดิ ดู <laughs> การแผนกล้องที่แบบสุดจะงงของโฮคุนะคะแต่สุดท้ายก็อ๋อ พี่เขาแบบจะปิดแล้วเขาก็เลยเอามารวมกันตรงหน้าเครื่องเล่นเลยนะคะแจกให้ทุกคนด้วยมือ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนโฮคุก็กลัวว่าเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมวิดีโอถัดไปฟ้ามันถึงกลับมาใสเหมือนเดิมทั้งๆที่เมื่อกี้มันมืดแล้วนี่นาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วโฮคุไปทั้งหมด2วันนะคะแล้วก็เอามารวมๆกันให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายและแบ่งเป็นโซนๆได้ง่ายขึ้นเพราะว่าโฮคุก็คือเล่นสเปซสปะมากเดี๋ยวยังไงอันเนี้ย จะเป็นคลิป ของวันที่2เราไปดูกัน และนี่ก็คือด้านหน้าของ park ที่ชื่อว่า Universal Islands of Adventure นะคะซึ่งมันก็เป็นออกแนวแบบว่า Adventure จริงๆผจญภัยแนวแบบหินหินหน่อยก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะในขณะที่อีก park หนึ่งก็จะเป็นแบบว่า modern หน่อยฮอลลีวูดอะไรพวกนี้เนาะขนมเขาแบบน่ากินทุกอันโฮคุก็คือโดน Wicked มาหลายอันมากหวานแต่ก็อร่อยสไตล์แบบอเมริกันนะคะ แล้วนี่ก็คือโซน Seuss Landing นะคะถ้าใครไม่รู้จัก Seuss เขาเป็นนักเขียนหนังสือนะคะซึ่งเป็นหนังสือภาพแบบนี้แหละ นันนี้ก็คือ The Cat in the Hat นะคะเข้าไปแล้วก็น่ารักมากมันจะเป็นแนวแบบว่าหนังสือการ์ตูนเด็กๆนะคะ แล้วอันต่อมาก็คือ The High in the Sky Seuss Trolley Train Ride นะคะอันนี้ดีมากเลยโอ้โหชอบเครื่องเล่นแบบนี้เครื่องเล่นที่แบบว่าพาเราไปสบายๆไม่ต้องเร็วไม่ต้อง drop นะคะแบบไปรอบๆสวนให้เราแบบว่าเห็นนู่นเห็นนี่ชอบแบบนี้ค่ะสบายดี และนี่ก็คือโซน The Lost Continent นะคะตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเป็นแบบร้านอาหาร ที่จับจ่ายซื้อของแล้วก็มีตอนแรกครูก็งงว่าเอ๊ะเขามีอะไรกันตรงนี้ทำไมเขาต่อแถวนะคะอ๋อ I like to move it move it <laughs> และนี่ก็คือโซน Marvel Superhero Island ตอนกลางวันนะคะที่ฟ้ายังใสอยู่สวยงามตามท้องเรื่องใครชอบ comic Marvel นะคะน่าจะชอบยกเว้นอันนี้ครูไม่ชอบค่ะ <laughs> และที่นี่นะคะก็คือสถานีรถไฟตรงฝั่งที่เป็น Hogsmeade นั่นเองนะคะเราจะขึ้นกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เห็น ว่าในรถไฟมันแตกต่างจากตอนที่เรามายังไงซึ่งมันก็แตกต่างจริงค่ะทุกคนแบบเนื้อเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถไฟมันจะแตกต่างกันอย่างที่โฮคุบอกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมานะคะแนะนำให้ซื้อตั๋ว Park to Park ค่ะแพงหน่อยแต่คุ้มจ้า
You are correct. But we are knights like a knight in shining armor
Right.
coming to rescue you.
Yeah.
So we are on the go all time of the day and night.
We operate day and night.
That's right. Just not right now.
That's true. At the moment we are a bit
At the moment we are a bit broken down.
Yeah.
ส่วนเครื่องเล่นอันนี้นะคะ ชื่อว่า Illuminations Villain Con Minion Blast นะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องเล่นที่แปลกดีค่ะ ให้เรายืนเฉยๆ แล้วก็หมุนตัวไปมาเพื่อที่จะเอาปืนของเราเนี่ย ยิงไปที่เป้าแล้วก็เก็บคะแนนนะคะ ซึ่งปืนใหญ่มาก แล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะคะ บอกเลยว่าแปลกดีไม่เคยที่จะต้องยืนเล่นมาก่อน และต่อไปนะคะก็คือ The Bond Stuntacular นะคะ ซึ่งเป็นการโชว์ Stuntman นะคะ เจ๋งมากๆ เพราะเขาเล่นกับเวทีที่ขยับได้ด้วย แต่ก็บอลแบบวิโทคุค่ะ คือเวทีพังก่อนจบ ตอนโฮคุไปนะคะ มันอยู่ในช่วงมาดิกราพอดี ซึ่งเป็นเทศกาลก่อนที่จะถือศีลอดของชาวคริสต์นะคะ เขาก็เลยมีพาเหรดพิเศษนี้ด้วย ซึ่งดีใจมากๆ โยนสร้อยกันสนุกสนานเลยค่ะ รับกลับบ้านมาด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Universal Studio Florida นะคะ ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกัน รักการไปเที่ยวของโฮคุหรือว่ารักการไปเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ